อ่ามาอีกคันครับ New Shape ลูกค้าแจ้งมารถอืดวิ่งไม่ออกนี่ครับมาดูกัน กรองโซล่าครับทำการเปลี่ยนหน่อยครับอันนี้ดำปื้อเลยครับนี่ครับน้ำมันสกปรกมากครับวิ่งไม่ออกครับรถ อันนี้ของใหม่ครับขาวจั๊วะนี่ครับผม กรองโซล่านิวเชฟอยู่ตรงไหนครับอยู่ใต้ท้องรถนะครับนี่ครับอยู่ข้างล่างนี่เลยครับ ว่างๆก็ถอดเปลี่ยนเองก็ได้ครับผม อันนี้ แนะนำให้เปลี่ยนครับ เดือนสองหก หกเดือนครั้งก็ดีครับเพราะว่าทุกวันนี้น้ำมันสกปรกมากครับ หรือใครเติม V Power ก็ดีไปหน่อยครับถ้าเติม บี เจ็ด นี่ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับดูครับ ดำครับกรองโซล่าครับ สกปรกมากครับนี่ครับตันไปหมดแล้วครับ นี่อีกลูกหนึ่งโอ้ยหกนี่ครับดำอันนี้ดูของใหม่ครับ นี่ครับ ขาวจั๊วะ อ่าครับผม ก็กรองโซล่าครับ ก็เปลี่ยนกันหน่อยครับเดี๋ยวหัวฉีดพังมาไม่คุ้มครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ